สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านนะคะ ไป <laughs> เราก็อยากไปดูเห็ดเหมือนกันนะไม่อยู่2 วันนี้เห็ดขึ้นเยอะไหม ไม่ใช่ย่าเขาเก็บไปหมดแล้วบ่ ไป นะคะ ไปดูเห็ดกัน FC เอาหูอาหาก่อนเด้อ <laughs> โอ้ไม่น่าเชื่อเลยว่าเห็ดหลังบ้านเราจะออกดอกบาน เน่าไป 3-4 ดอกนะคะจ้ะแล้วก็เมื่อกี้ได้เก็บได้ดอกหนึ่งบานมากมากเลย นะบานมากเลยค่ะเมื่อกี้ มีไหมมีไหม มี เหรอ ไม่ใช่มันมิชลีบ่ อะไรขาวๆนั่นน่ะ นั่นน่ะ
จ้ะ
นั่นอะไรขาวๆนั่น สายตาเราดีหรือไม่ดีนี่ไป ไม่เห็นมีเลย หมดแล้ว
เอ๊ะ อ่างเขียด
โอ้เสียงอึ่งอ่างเสียงเขียดร้องเลย เอ้า
โอ้โห เหมือนของ
เหมือนของเราเลยอะไรนะ
เราแงะ
แงะบอก จะได้หัวเอาหัวหาไหม ไม่แต่มันขึ้นมันก็จะขึ้นเห็นเองนะ เราไม่ต้องแงะเลย
เราไปแบกนี่เราไปทำ
ใช่ ถ้ามันเห็นมันก็จะขึ้นเองนะ FC
มันเห็นมันก็จะขึ้น
มันจะโผล่ให้เราเห็นเลยเด็ก
ถ้าเราไปแบกมันจะไปทำ
โอ้ โหเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วโอ้โห
ดอกพอกระบง
ปาดโอ้โหนี่เจอแล้วสองดอก แต่มันจะเน่าแล้วนะ เนี่ย นี่ FC เนี่ยนี่เน่าแล้วเนี่ย
เครือของป้าใหญ่นะ
เรียน โอ้เจอแล้วนี่นี่ นี่ นี่ นี่ได้อยู่แกนี่เก็บไว้
พี่แอนชอบไปรวมดอกของพี่แอน ไปรวมดอก
เราก็กลัวจะเหยียบเขาเหมือนกันนั่นเนี่ย เพราะว่าเราไม่รู้ว่าเขาอยู่ตรงไหน นี่ค่ะ FC เห็นสองดอก
แค่นั้นแหละ
นี่เห็นสองดอกนะ นี่ บานมาเริ่มเทิมเลย เนี่ยบานมาเริ่มเทิมเลย FC ให้ดู นะ นี่ เจอสองดอกเองนะคน
มันจะขึ้นมัน
เก็บเห็ดหรือแอนก็เดินมาดูค่ะ เดินมาดูว่ามันมีไหม ไม่ได้มาดูนานหลายวันแล้ว
ถ้ามันจะกินมันก็จะขึ้นหมดเลย
อันนี้ก็เดี๋ยวรอมันขึ้นเพราะมันยังน้อยอยู่
ดอกใหญ่เบ้อเร่อเลย อย่างเงี้ยต้องเอาไปตำน้ำพริกนะปิ้ง
เออให้ย่า
ตำน้ำพริก
ก็ให้ย่าไปกิน จะเอาให้ย่ากิน
มันไม่พอ เอ้าเธอไม่เห็นฟางมาอยู่ทำไมต้นไม้เป็นแบบนี้
เอา
เพิ่งเห็นนะเนี่ย
ทำไมต้นไม้มันเป็นอย่างนั้นน่ะ
เพราะว่ามันร้อน
ร้อนบอก โอ้ <laughs> ได้เห็ดสองดอก <laughs> ดอกบานกับดอกเล็กนะคะไป เหรออยู่ในรถหรือเปล่า
2 วันเลยเหรอ มันจะอยู่ได้ไหม
เงินทองมันมีอยู่ก็จะได้ไปเก็บนะจ้านุ่น นะเสียงเขียดร้องอู้ นั่น นั่น โอ้ ประสานเสียงเลยเนาะ เสียงกันใหญ่เลย พอเราเดินมาเขาก็เงียบเลยนะ <laughs> คงกลัวมั้งเขาคงกลัวว่ามีใครมาทำร้ายเขาหรือเปล่า ถือไปถือมาก็จะเละแล้วเนี่ย เห็ดนั่น เห็ดถือไปถือมาก็จะเละแล้วนะคะ จ้ะนี่นะคะเราเห็นแล้ว โอ้น้ำเต็มเลย เดี๋ยวรอมันก่อนนะ เดี๋ยวมันมาไปแล้วนะ อ้าวช่างมันจะยกไหวไหมเนี่ย ตัวจะยกไหวไหมไม่เป็นไร กำลังใจเต็มร้อย ใครไม่ไหวก็ต้องไป ใช่ไหม ไหวไม่ไหวก็ต้องไหว เดี๋ยวเราไปเอาอีกครั้งหนึ่งตรงนู้นเนาะ นะพอดีรถใบเงิน เขา ไม่มีไฟค่ะสตาร์ทไม่ติด <laughs> นะรถไม่มีไฟสตาร์ทไม่ติดก็เลยต้องใช้รถนี้ก่อน นะพอดี ยังไม่มีช่างมาดูให้นะคะ ไปเดี๋ยวเราก็จะไปขนเงินขนทองอยู่บริเวณตรงนี้นะคะ ฝากทุกกำลังใจนะคะ FC ที่มีให้กับเรา นะขอบคุณมากเลยจ้ะ แดดยังไม่ร้อนนะคะเช้าๆดี 1 2 3นี่ค่ะ เดี๋ยว เราตั้งไว้ตรงนี้ก่อนนะ พอดี ดาด้าก็ยังไม่เปิดประตูเรายังออกไม่ได้ มาแล้วบอก มาแล้วเดี๋ยวเรารอเขาเปิดประตูแล้วเราก็จะเอาออกไป นะคะ ขอบคุณค่ะวันนี้คนเงินคนทองนะคะโอ้เต็มเลยแล้วพี่น้องมีเห็ดหรือเปล่า เห็ดแดงขึ้นหรือเปล่า ฮะเห็ดแดงมีไหม เอาขึ้นมิชิลีเลย ไม่มีเลยสักดอกนะคะจะได้ไม่เสียเวลา เอาไปในบ้านไปคนเดียวป่ะ เอ้ยลุยคนเดียวเลยเหรอ นะคะทุกคนนี่แอนเตรียมเงินเตรียมทองแล้วนะคะเต็มถังเต็มกะละมังเลยนะคะไป นะอ่ะ
จ้าจ้าจ้า
นี่ค่ะถามยาชิยาชิร้องไห้ตาบวมแล้วมั้งแบบนี้นะ โอ้ไปกอดยาชิก่อน
อ๋อจ้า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 
ให้พลังซึ่งกันและกัน
เออ พูดแล้วก็ร้อง
หนูขอพลังจากย่าหน่อย
เออจ้าจ้า
นะก็ย่าก็เป็นหลักแล้วตอนนี้นะคะ
จ้า
ดูแลแล้ว นะดูแลเนาะก็มีหลายอย่างที่เราจะต้องช่วยกัน
ดูเลยจ้า จ้า
นะคะจ้ะรอลุงกลับมาเนาะ <laughs> ย่า หนูเก็บเห็ดไว้อยู่เด้อ
มา
หนูเก็บเห็ดได้หนูเก็บไว้อยู่แต่ว่ามันไม่เยอะดอก เดี๋ยวเราก็จะของเอสเอ็นเป็นเงินสดเลยนะอย่าไม่มีมาลัยนะ ให้กับป้าเรียบร้อยแล้วนะคะจ้ะนะ FC ที่ผ่านเอ็นเดี๋ยวป้าจะขึ้นไลฟ์สดนะเดี๋ยวป้าก็จะแจ้ง FC ในไลฟ์สดของป้าเองนะคะว่า
ส่งแบบไหน
ผ่านใครฮะ ส่งไลน์ไง จะมีไลน์ไหมเครื่องนี้
มาพี่แอนบอกไป
เออ
นี่ไง
นะแล้วก็เมื่อกี้ก็กอดป้าแทน FC ทุกคนแล้วนะ คะก็ <laughs> กอดป้าแล้วนะ FC ที่ฝากกอดมานะก็เมื่อกี้ก็บอกป้าแล้วว่า FC ฝากกอดป้าให้กำลังใจนะก็เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวป้าก็จะเดินทางไปนะคะที่ ไปหาลุงนะคะจ้ะนะคะ นะพอดีป้าก็ชวนพวกเราว่าใครจะไปก็ได้ นะใครจะไปก็ได้แต่เผอิญเราบอกว่าเรา ไม่ไปนะคะเราไม่ไปเพราะว่าหนึ่ง เราอยู่ดูแลพื้นที่นะคะก็อาจจะมีใครสักคนหนึ่งที่ไปเป็นเพื่อนป้าด้วยนะคะจ้ะนะส่วนปุ๊นะคะก็เดี๋ยวให้ไปรับน้องตอนเย็น นะส่วนพวกเราที่อยู่ที่นี่ก็ดูแลตามปกติ นะคะสิ่งที่ป้าฝากไว้
พี่แอนรับไลน์เครื่องนี้ของพี่แอน
นะคะ นะเมื่อกี้เราเข้าไปกับป้าที่บ้านนะคะแล้วก็มีย่าชิอยู่ข้างในด้วยนะคะจ้ะก็มี FC ผ่านป้าที่บ้านมาด้วยนะคะจ้ะมาไล่กำลังใจนะคะให้กับลุงนะคะส่วนเสือก็เดี๋ยวรอเสือเนาะนะคะจ้ะนะ